จวนองค์หญิง ยาหนึ่งพันปีสามารถรักษาความงามได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พระเอกกับนางเอกมีความรู้สึกดีต่อกัน ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือยัง ตึ้งตึง ระบบแจ้งเตือนว่าพระเอกยูซิงชูมีความรู้สึกต่อนางเอกยูซิงเฉิงเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อะไรนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ทำไมพระเอกมีความรู้สึกต่อนางเอกช้าขนาดนี้ล่ะ นี่ฉันอุตส่าห์ต่อสู้กับจอมวายร้ายเลยนะ เกือบจะตายเลยทีเดียว คนนี่นะมันคิดอะไรง่ายเกินไปแล้ว จริงด้วยระบบ ฉันมีความคิดที่ดีด้วยละ ฉันคิดว่าฉันจะวางยาพิษตีลิงหยวนให้ตายเลยดีไหม ถ้าไม่อย่างนั้นสักวันหนึ่งฉันต้องตายด้วยน้ำมือของเขาแน่เลย ตืดๆ ระบบแจ้งเตือนสีแดงแล้ว คืนนี้หากไม่อยากถูกหักคะแนนก็หุบปากซะ นี่ระบบไก่เผ็ด นายนี่มันเนี่ยนะ วันๆไม่ทำอะไร ยังจะกล้าหักคะแนนฉันอีกเหรอ ฮึ ทำไม พูดมาสิ ต่อไปฉันจะเรียกนายว่าระบบไก่เผ็ด ปล่อยนะ นายมันระบบไก่เผ็ดเกรดต่ำ คอยดูนะต่อไปฉันจะเรียกนายว่าระบบไก่เผ็ดเกรดต่ำเลยทีเดียว หญิงชั่วร้ายหุบปากของเธอเดี๋ยวนี้นะ น่ารัก เอ๋ ระบบไก่เผ็ดนี่นายน่ารักมากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เร็วเข้าให้พี่สาวกอดหน่อย น่ารังเกียจ กล้าดียังไงหยิบหยิกแก้มฉันเนี่ย ฮึ หากไม่หยุดแล้วก็ ฉันจะไม่บอกวิธีการหลีกเลี่ยงตีหลิงหยวนข้านะ หลีกเลี่ยงตีหลิงหยวนข้าเหรอ ได้ งั้นนายพูดมาสิ อะฮัม ในต้นฉบับตีหลิงหยวนได้ตกหลุมรักเยซิงเฉิง และฆ่าเสี่ยวจิ้งเหยา ตราบใดที่คนทำให้ตีหลิงหยวนกับเยซิงเฉิงไม่มีความรู้สึกต่อกันได้ การหลีกเลี่ยงการฆ่านี้ก็จะไม่มีเกิดขึ้น แล้วชีวิตของคนก็จะดำเนินด้วยดีใช่ไหมล่ะ หากเป็นไปได้ คนยังสามารถทำให้ตี้หลิงหยวนตกหลุมรักคนได้นะ แบบนี้พระเอกกับนางเอกจะไม่มีอุปสรรคมาขัดขวาง แล้วคนยังมีตีลิงหยวนคอยปกป้องอีกด้วย ใช่ไหมล่ะ ยิงนกครั้งเดียวได้สองตัวเลยนะ ฮะ แต่ว่าในต้นฉบับ ตีลิงหยวนตกหลุมรักเยซิงเฉิง เพื่อต้องการตัวนาง จับตัวนางไปขังในหอซิงฉีเลยนะ แบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอก คนไม่คิดจะพิจารณาหน่อยเหรอ ขอโทษนะ ความรักแบบนั้นมันมีค่าเกินไปสำหรับฉันสูโมโม่รับไม่ไหวหรอก แต่ว่าถ้าไม่ให้ตีลิงยวนตกหลุมรักเยซินเฉิง เรื่องนี้เป็นแผนที่ดีนะ ฉันจำได้ว่าในต้นฉบับ ตีลิงยวนได้ช่วยเยซินเฉิงที่ตกในน้ำ ดังนั้นแล้วเขาก็ตกหลุมรักเธอเป็นครั้งแรก โอกาสมาแล้ว เพื่อที่จะช่วยเยซินเฉิงไม่ให้ตกลงน้ำ อีกห้าวันเราจะไปที่นั่น พวกเธอคิดจะทำอะไรน่ะ ทำไมถึงขวางทางฉันแบบนี้ล่ะ ตอนนั้นเธอได้ยั่วยวนแม่ทัพอยู่ แล้วยังขอร้องให้เขากับบริเวณฉันทั้งห้าวัน วันนี้ยังมาถามอีกเหรอ ว่าทำไมน่ะ พวกเราคือนางนี่แหละ ที่ไปยั่วยวนท่านแม่ทัพอยู่อย่างน่าไม่อาย ทำให้องค์หญิงกินไม่ได้นอนไม่หลับตั้งหลายวัน ช่างน่าสงสารเสียจริง วันนี้พวกเราจะระบายความโกรธแทนองค์หญิงเอง ใช่ ระบายความโกรธแทนองค์หญิง ฮะ หญิงสูงศักดิ์เหล่านี้พูดจาดูสวยหรูมาก สุดท้ายแล้วก็เอาชื่อฉันไปอ้าง ความผิดเหล่านั้นก็ตกมาอยู่ที่ฉันสินะ เสี่ยวสนจือไปดูหน่อยสิ เออพะยะค่ะ จบกัน องค์หญิงดูท่าแล้ว อารมณ์ไม่ค่อยดี วันนี้ต้องมีคนเดือดร้อนเป็นแน่ แม่นางแย่หวังว่าคงจะไม่เป็นไรนะ ปล่อย ปล่อยข้านะ ฮึ ตอนนี้ทำเป็นกลัวงั้นเหรอ ทำไมวันนั้นถึงได้ยั่วยวนท่านแม่ทัพอยู่โดยไม่กลัวอะไรเลยล่ะ ฮะ หากข้าผลักนางตกไปในน้ำ บางทีองค์หญิงอาจจะมอบรางวัลให้แก่ข้า ปล่อยข้านะ แย่แล้วไม่ได้ เยซิงเฉิงกำลังจะตกไปในน้ำ หยุดนะ เอ๊ะ อ้าย องค์หญิง เด็กๆ เร็วเข้า องค์หญิงตกไปในน้ำ เร็วเข้า เด็กๆ องค์หญิงเหรอ เมื่อครู่เป็นองค์หญิงใช่ไหม ช่วยด้วย <laughs> หญิงชั่วร้าย องค์หญิงเสี่ยวจิ้งเหยาว่ายน้ำเป็นนะ ทำไมเธอถึงไม่ว่ายน้ำล่ะ ช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็น เอ๊ะ ไม่ได้นะ คนอย่าตายที่นี่เด็ดขาด หากคนตายที่นี่ ร่างของคนในโลกแห่งสามมิติก็จะตายไปด้วยนะ เข้าใจไหม ฉันนึกออกแล้ว หญิงชั่วร้าย รอก่อนนะ จบแล้ว นี่ฉันต้องมาตายที่นี่จริงๆหรอ คือใครน่ะ องค์หญิง เมื่อกี้นี้คือองค์หญิงจริงด้วย เกิดเรื่องแล้ว แย่แล้ว เร็วเข้า องค์หญิง นี่ข้าผลักองค์หญิงตกน้ำเหรอ เร็วเข้า องค์หญิงถูกช่วยขึ้นมาแล้ว อ้าว ท่านเจ้าเมืองช่วยองค์หญิงขึ้นมาแล้วล่ะ ทำไมเวลาเห็นเธอตกน้ำแล้ว ทำให้ใจของข้ารู้สึกแปลกๆ ดูเหมือนว่า ร่างกายทำตามหัวใจสินะ แปลกจัง นายท่านปกติแล้วจะหลีกเลี่ยงผู้คนไม่ชอบสัมผัสกับใคร ทำไมตอนนี้ถึงช่วยชีวิตคนล่ะ ส่วนเจ้า องครักษ์ตีลิงหยวน นายท่าน ให้ข้าให้ผมเรียกหมอไหมขอรับ